สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวของใหม่บ้านเราแต่ของเก่าที่อื่นนะครับ ก็คือ HomePod Gen สอง แล้วก็ตัว HomePod mini นะครับ ในที่สุดก็ขายในไทยอย่างเป็นทางการสักทีนะครับ ราคาดีด้วยนะ HomePod Gen สอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัว HomePod mini เนี่ย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ผมยืนยันว่ามันถูกกว่าราคาหิ้วนะครับ ก็ใครที่สนใจจะเริ่มจำหน่ายวันที่ สิบ พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับสำหรับตัว HomePod นะครับ เป็นซีรีส์เรื่องเสียงของทาง Apple ที่แบบครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เอามาจำหน่ายนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอุปกรณ์เกี่ยวกับเสียงของเขาเนี่ยจะมีแค่หูฟังเท่านั้น มันจะเป็นตัว AirPods AirPods Pro AirPods Max นะครับ ในที่สุดเอามาขายสักที เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ Siri ใน HomePod เนี่ยเมื่ออัปเดต iOS สิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ก็จะรองรับการสั่งคำสั่งเสียงแบบภาษาไทยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยสามารถหาซื้อ HomePod อย่างเป็นทางการได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มที่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นลำโพงนะครับ คือเรื่องของตัวเสียงนะครับ ในการทดสอบเรื่องเพลงนะครับ เรื่องการฟังเพลงนะครับ เราจะเริ่มที่เพลงหลาย ๆ แนวแล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นว่าจุดเด่นของแต่ละเพลง แล้วก็ตัว HomePod เองเนี่ยมันสามารถเล่นเสียงออกมาได้ประมาณไหนนะครับ เริ่มที่เพลงแรกก่อนเลยนะครับ เป็นเพลงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ของ Bill Withers นะครับ ก็คือชื่อเพลงที่ชื่อว่า Lovely Day นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดด้วย iPad นะครับ แล้วก็สั่งการไปที่ HomePod ตัวนี้ให้เขาเล่นเสียงให้ฟังนะครับว่าเสียงที่ได้ออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมว่าจุดเด่นของ HomePod เองนะครับ จะเป็นในเรื่องของการแยกแยะชิ้นดนตรีที่เขาทำได้ดีมากๆนะครับ เราตัดเรื่องของเสียงย่านต่ำย่านสูง ย่านกลางออกไปก่อนนะครับ เอาง่ายๆแค่การแยกแยะชิ้นดนตรีในกรณีของเพลง Lovely Day เนี่ยมันจะมีชิ้นดนตรีเยอะประมาณนึงนะครับ แต่ก็ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แค่ตัวเดียวเนี่ย ผมว่าก็เป็นลำโพงที่ฟังเพลงได้สนุกแล้วนะครับ ช่วงที่เบสเดินในช่วงต้นเพลงไปถึงช่วงที่นักร้องเริ่มร้องขึ้นมานะครับ เสียงกลางโดดเด่นขึ้นมาในขณะที่เสียงย่านอื่นยังไม่ถูกกลบไปนะครับ เป็นการฟังเพลงที่ผมว่าก็ได้อรรถรสในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเพลงแนวป๊อปที่ว่าเป็นดนตรีไม่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ชิ้นดนตรีมีเยอะประมาณหนึ่งแล้วก็เน้นเสียงร้อง ถือว่าถ้าถามผมนะเต็มสิบก็ได้สักประมาณสัก แปดถึงเก้า คะแนนเลยนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันที่เพลงที่สองนะครับ เพลงที่สองเนี่ยเป็นเพลงแนวป๊อปเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเน้นในเรื่องของตัวเสียงกีตาร์เน้นในเรื่องของเสียงย่านกลางกับเสียงย่านสูงเป็นหลักนะครับ เรามาดูว่าลำโพงตัวเนี้ยเมื่อกี้ในเรื่องของการเสียงเดินเบสอะไรมันทำได้ดีแล้ว เสียงสูงเสียงกลางเป็นอย่างไรนะครับ เรามาทดสอบกันด้วยเพลง Everybody นะครับของ Ingrid Michaelson นะครับ
Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved.
สำหรับเพลงที่สองที่เรา test กันเนี่ยนะครับ ตอนต้นเพลงเนี่ยมันจะเปิดด้วยเสียงกีตาร์คนละคนละเรื่องกับเพลงเมื่อกี้แล้วนะ เพลงเมื่อกี้เปิดด้วยเสียงเบสใช่ไหมเพลงนี้มาเสียงกีตาร์ใสๆเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีเสียงของนักร้องที่ดันขึ้นมานะครับ ซึ่ง เพลงในลักษณะที่ต้องการความใส ผมว่า HomePod มันก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ผมว่าประมาณสัก แปดถึง แปดจุดห้า เต็ม สิบ เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วงที่ตัวเสียงกระเดื่องนะครับ เสียงเสียงกระเดื่องของกลองเนี่ยเริ่มดังขึ้นมาเนี่ย ก็รู้สึกว่ามีความแน่นประมาณหนึ่งนะครับ Upper Bass มามี Deep Bass ให้พอได้เห็นอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีข้อสังเกตนิดนึงเพลงนี้พอช่วงถึงช่วงกลางของเพลงที่มันแบบเครื่องดนตรีเริ่มเยอะชิ้นมากขึ้น แล้วก็เรื่องของตัวเสียงเบสดำมันค่อนข้างที่จะมาเยอะมากแล้วเนี่ยผมว่ามันแอบนัวๆไปนิดนึงนะครับสำหรับการที่เราฟังแค่ตัวเดียวนะครับ วิธีการแก้ก็คือใช้เงินแก้ปัญหานะครับ ซื้อมาอีกตัวหนึ่งแล้วจับ pair เป็นสเตอริโอนะครับ จะให้เสียงที่เรียกได้ว่าคนละแบบกันเลยนะครับสำหรับการต่อ HomePod สอง ตัวเป็นแบบสเตอริโอนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ง่ายในระดับที่แบบว่าไม่ต้องหาสายมาเสียบ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เข้าไปที่แอป Apple Home นะครับ ก็คือมันจะเป็นแอปที่ชื่อว่า Home เนี่ย หลายคนจะไม่ได้ใช้แต่ถ้าซื้อ HomePod มาต้องใช้แอปนี้ในการควบคุมแล้วนะครับ เข้าไปที่ตัวลำโพง HomePod ของเรา เลือกหน้าต่างการ Setting นะครับ จากนั้นเลือก Create Stereo Pair นะครับเขาจะหา HomePod อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ เราก็กดแตะแล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้หลังจากเชื่อมต่อเสร็จอาจจะสงสัยว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นซ้ายตัวไหนเป็นขวานะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับ กด อย่างอันเนี้ยผมนั่งอยู่หันหน้ามาฝั่งนี้ ผมกดฝั่งซ้าย มันจะมาดังตรงตรงตัวนี้นะครับ ซึ่งในมุมเพื่อนๆจะเป็นตัวซ้ายเนาะแต่ว่าไม่เป็นไร เราก็ถูกต้องแล้วเนาะเพราะว่าจะเป็นซ้ายของเพื่อนๆขวาของเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่า pair ได้อย่างถูกต้องนะครับ ทีนี้เพลงเดิมเลยนะครับ เพลง Everybody นะครับ เราจะเปิดด้วยลำโพง HomePod ที่จับ pair เป็นสเตอริโอความแตกต่างจะเป็นอย่างไร ไปลองฟังพร้อมกันครับ
Everybody, everybody wants to be loved. Oh, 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 oh.
เมื่อต่อคู่กันเป็นสเตอริโอแล้วเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่ามันมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระนะครับสำหรับผมนะสองต่อสองตัวจาก แปดจุดห้า เมื่อกี้ผมให้เกือบ สิบ ได้เลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะเหมือนกับว่ามีนักร้องโผล่ขึ้นมาร้องตรงกลางนะครับ แล้วเรื่องของตัวเสียงดนตรีต่างๆ จะโอบล้อมนักร้องอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นความเก่งกาจของตัว Dolby Atmos แล้วก็ตัว Spatial Audio ที่อยู่ใน Apple Music นะครับ มันให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้มันรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆสำหรับผมนะ มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งนะครับ เพลงนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ HomePod สอง ตัว pair เป็นสเตอริโอนะครับ แล้วอยากจะแบบสัมผัสความวิบวับฟุบฟับฟุบฟับนะครับ ผมแนะนำเพลงนี้ครับบูมแรงของเย็บบ้านะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังพร้อมๆกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
And if I shoot him in the head, then he's dead and he's
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราจับคู่ HomePod สอง ตัวนะครับ pair เป็นสเตอริโอแล้วเปิดเพลงบูมแรงของเย็บบ้านะครับ มันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีเสียงที่แบบวิ่งวนไปรอบห้องเลยนะครับ คือมันสามารถจำลองเสียงได้ในระดับนั้น และที่สำคัญคือตัว HomePod เองเนี่ยนะครับ ความสามารถพิเศษของมันอีกหนึ่งอย่างคือ ไม่ว่าเราจะวางมันตรงจุดไหนของห้องนะครับ ตัวมันเอง มีเซ็นเซอร์ที่สามารถสแกนรูปของห้องได้ แล้วก็สแกนตัว sweet spot นะครับ จุดที่ตรงตรงกึ่งกลางนะครับ ถ้าเราสมมติว่าง่ายๆ วางหน้าทีวีสองตัว เรานั่งตรงกลางโซฟา นี่คือจุดที่ที่สุดในการฟังเพลงนะครับ อาจจะให้ตัวมันเองเนี่ยสะท้อนกับผนังนิดหนึ่งนะครับ เขาก็จะยิงเสียงเข้ามาบริเวณตรงกลาง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขยับตัวเดินไปทางมุมอื่นของห้อง สำหรับผมนะ เสียงมัน drop ลงไปน้อยมากๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในเรื่องของตัวเสียงแล้วนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วก่อนหน้านี้ผมให้เพื่อนๆฟังแต่เพลงที่มันแบบค่อนข้างเก่านะครับ เรามาดูเพลงยุคใหม่ๆกันบ้างนะครับ ผมลองเปิดเพลงของ The Weeknd นะครับ ชื่อว่าเพลง Face นะครับ เพลงนี้ก็จะเน้นในเรื่องของเสียงที่มีความอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสียงเบสนะครับ ใครที่เป็นแบบ bass head เนี่ย ผมว่าน่าจะชื่นชอบตัว HomePod ได้ไม่ยากเลยนะครับ
I put the flame, put that my flame.
โดยเพลง Face ของ The Weeknd เนี่ยนะครับ เพลงนี้เนี่ยมันอยู่ใน Apple Music เป็นแบบ Dolby Atmos นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวประสิทธิภาพของเพลงของตัวลำโพงเนี่ยจะแสดงออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ตัวมันเองเนี่ยนะครับสามารถถ่ายทอดเสียงเพลงออกมาตามแบบที่ศิลปินอยากจะให้เป็นนะครับ คือเราจะรู้สึกว่าเหมือน The Weeknd อยู่รอบๆตัวเรานะครับ แล้วก็เสียงต่างๆ มันจะมีความแบบ ไปซ้ายไปขวาอยู่ข้างบนหัวเราบ้าง ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอรรถรสที่ผมว่ามันมันเป็นอีกประสบการณ์ฟังเพลงอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับไอ้เรื่องของตัวเสียงต่างๆ ผมว่าด้วยความที่เขามีตัวดอกลำโพงครบช่วงนะครับ มีทั้งวูฟเฟอร์ใหญ่ สี่ นิ้ว มีตัว tweeter มากมายเนี่ย ผมว่ามันน่าจะโอเคแล้ว แต่ว่าเรื่องของประสบการณ์เนี่ย อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ HomePod มันให้กับผู้ใช้ออกมานั่นเองนะครับ ทีนี้ มันยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับที่อยากจะทดสอบอีกทีหนึ่งก็คือเป็นเพลงที่ชื่อว่า Hotel California Version Live นะครับ ถ้าเกิดใครเคยได้ฟังก็จะบอกว่ามีความแบบเสียง เสียงผู้ชมนะครับ ไปกับเสียงของนักดนตรี แล้วก็มีเครื่องดนตรีในเพลงค่อนข้างเยอะนะครับ
On the dark desert highway, cool wind in my hair.
สำหรับเพลง Hotel California นะครับเวอร์ชั่นแสดงสดใน เอ็ม ที วี ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ยนะครับ เพลงนี้เนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้เป็น Dolby Atmos นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมว่าต้นฉบับอัดมาดีนะครับ เวลาที่เราเปิดผ่านคู่นี้ สิ่งที่เรารู้สึกได้คือเหมือนอยู่ในเวทีคอนเสิร์ตเลยนะครับ มันจะมีความแบบ เสียงจากคนดูอยู่ไกลๆฝั่งนึงนะครับ เสียงจากนักร้องที่ออกมาจากตรงกลางพอดี ซึ่งผมว่ามันลงค่อนข้างลงตัวนะสำหรับตัวลำโพงที่แบบ ขนาดมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็สองตัวนี้แค่สองตัวเนี่ยมันเพียงพอต่อการที่จะทำระบบเสียงแบบ surround แล้วนะครับ ก็ถือว่า เอาราคามาแลกกับประสิทธิภาพก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในงบประมาณของเขาเองเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลำโพงที่ไม่ใช่ตัว smart speaker จะได้พวก Marshall ตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นลำโพงสายแบบพวก Bose หรืออาจจะเป็นลำโพงอัจฉริยะค่ายอื่นเองเนี่ยนะครับเหมือนทางของฝั่ง Sony เองก็อาจจะได้ตัวระบบเสียงที่ผมว่าเรื่องของตัวดอกลำโพงอะไรต่างๆ อาจจะไม่ได้หนีกันมาก แต่ว่าข้อได้เปรียบของ HomePod คือพอมาทำงานร่วมกับ environment ของทาง Apple แล้วเนี่ยมันค่อนข้างแสดงประสิทธิภาพออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองนะครับเรามาต่อที่การรับชมภาพยนตร์กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัว HomePod เนี่ยเมื่อจับคู่ต่อกันทั้งคู่เนี่ยนะครับแล้วเรา pair เป็นสเตอริโอนะครับเขาจะรองรับระบบเสียง Dolby Atmos นะครับซึ่ง Dolby Atmos เนี่ยถ้าเอาให้แบบ native ที่สุดเลยนะครับ Apple ที วี Plus นะครับ Apple ที วี Plus เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่เป็น streaming platform นี่แหละ ปัจจุบันก็มีหนังเพิ่มมากขึ้นมากๆแล้วนะครับ อย่างล่าสุดที่หลายๆคนน่าจะต้องสมัครบริการนี้เพื่อดูก็คือตัว Monarch นะครับเกี่ยวกับเรื่อง MonsterVerse นะครับหรือว่า Godzilla ของเรานั่นเองนะครับ ในตัวเวลาที่เราเปิดไฟล์ที่มันรองรับ Dolby Atmos นะครับของตัว Apple ที วี Plus เองนะครับ สิ่งที่เราได้คือในเรื่องของระบบเสียง Surround นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าห้องไม่ได้มีขนาดใหญ่มากเนี่ยแล้วนั่งอยู่ในจุดที่เป็น Sweet Spot หรือว่าตรงกลางของเขาเองเนี่ยนะครับ ผมว่ามันให้อรรถรสที่แบบดีมากๆเลย อย่างส่วนตัวผมเองนะครับ อยู่ในคอนโดที่ห้องไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็เป็นห้อง ห้องประมาณสัก สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับ เป็นห้อง living room ผมก็ปิดตัวกระจกสองฝั่งนั่งตรงโซฟาแล้วก็นั่งดูหนัง ผมว่าในเรื่องของตัวระบบเสียงต่างๆเนี่ยออกมาดีเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันมีแบบย่านลำโพงที่ครบนะครับ เรื่องของตัวเสียงเบสเองก็มาแบบแน่นๆ และที่สำคัญคือการจำลองเสียงของมันเนี่ย ผมว่าทำได้ดีไม่แพ้พวกลำโพง ห้าจุดหนึ่ง หรือว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ของจริงๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แบบคนที่เคยฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง แท้ๆที่ที่ว่าจูนในห้องมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันให้ประสบการณ์ดูหนังที่ดีมากๆกับพื้นที่ที่แบบเล็กมากๆที่เราใช้นะครับผมลองจากตัว Monarch นะครับ อี พี สุดท้ายฉากที่สัตว์ประหลาดโผล่มาแล้วมันก็บินข้ามไปข้ามมานะครับ แล้วก็มีพี่ก๊อตเราโผล่มาเนี่ยนะครับ สิ่งที่ได้คือมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดบินบนหัวเราจริงๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันสมจริงไปอีกนะครับ แนะนำ Top Gun Maverick ใน Apple ที วี นะครับ ผมซื้อหนังเรื่องนี้มาแล้วก็นั่งดูหลายรอบมากๆนะครับ ผมลองทดสอบกับฉากที่ Maverick เนี่ยเขาแอบขึ้นบินนะครับ เพื่อให้ทดสอบว่าไอตัวแผนที่เขาคิดมามันสามารถทำได้จริงนะครับ การที่มันแบบเครื่องบินมันบินฟู่ซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย เมื่อเรานั่งอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ แล้วเราเปิดด้วย HomePod สองตัวเนี้ย แล้วเราตาเราอะโฟกัสที่ตัวจอทีวีนะครับ ผมบอกเลยว่ามันให้อรรถรสการดูหนังที่ ผมก็ไม่คิดนะว่าลำโพงแค่สองตัว จะสามารถให้อรรถรสในการดูหนังได้ดีมากๆขนาดนี้นะครับ เราพูดเรื่องของเสียงไปแล้วนะครับ เรามาดูในเรื่องของการดีไซน์กันบ้างนะครับ สำหรับ HomePod เนี่ยเป็นลำโพงที่มันก็ดีไซน์มาแบบมีความ Apple นะครับ มีความมินิมอลมากๆเลย ก็คือถ้ามีแค่นี้จริงๆนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มีแค่นี้เลยนะครับ มีตัวลำโพงหนึ่งตัวแล้วก็สายไฟนะครับ โดยตัวสายไฟเองเสียบเข้าไปปุ๊บ เราก็ไม่สามารถเสียบอะไรเข้าไปที่ตัวมันได้อีกแล้วนะครับ มันจะทำงานแบบไร้สาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะถ้าเกิดว่าเป็นตัวสีสี Midnight เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบเงาเงานิดนึง อาจจะต้องดูแลรักษาประมาณนึงนะครับ อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของรอยขนแมวได้ง่ายหน่อยนะครับ พื้นผิวแบบนี้นะครับ มีปุ่มควบคุม สาม ปุ่ม ก็คือปุ่มเร่งเสียง ลดเสียง แล้วก็ปุ่มตรงกลางที่ตัวที่มันเป็นตัว Touch Surface นะครับ มันรองรับคำสั่งได้หลายรูปแบบนะครับ แตะหนึ่งครั้งเป็นการเล่น แตะหนึ่งครั้งเป็นการหยุดนะครับ แตะสองครั้งเปลี่ยนเพลง แตะสามครั้งเป็นเพลงก่อนหน้า แล้วก็กดค้างเพื่อเรียกใช้งาน Siri ได้นะครับ ชิปในตัวของ HomePod เนี่ยจะแตกต่างจาก HomePod mini นะครับ ชิปในตัว HomePod จะเป็น Apple เอส เจ็ด นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว HomePod mini จะเป็นชิป Apple เอส ห้า ข้อแตกต่างของชิปสองตัวนี้คืออะไรนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ เรื่องของการสั่งการ Siri นะครับ ตัว HomePod เฉยๆเนี่ยจะสั่งการได้เร็วมากกว่า แล้วก็เหมือนกับเข้าใจคำสั่งได้ดีมากกว่าด้วยนะครับ โดยเฉพาะคำสั่งภาษาไทยเนี่ยเป็นคำสั่งที่ค่อนข้างเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะครับ แม้ว่าเขาจะรองรับไทยแล้วก็ตาม แต่ผมก็จะพบเจอว่า ในบางสถานการณ์การสั่งภาษาไทยเนี่ย ผมว่า Siri ที่รองรับภาษาไทยอาจจะยังไม่ได้เก่งกาจเท่ากับ Siri ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือก Siri ที่เป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะใช้งานได้อย่างราบรื่นมากๆ แต่จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่ง Siri ภาษาอังกฤษจะสั่งเปิดเพลงภาษาไทยเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถพูดภาษาไทยปนเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Siri ที่เป็น ภาษาไทยเนี่ยเราสามารถพูดภาษาอังกฤษใส่เข้าไปได้ ไม่ยังพอเข้าใจได้อยู่ก็พอจะคุยรู้เรื่องอยู่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเลือก แต่ส่วนตัวผม HomePod เนี่ยผมเลือกสั่งการเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้ในการเปิดปิดไฟเนาะ แล้วก็เรื่องของการเปิดเพลงต่างๆ ส่วนใหญ่ก็ควบคุมด้วยตัวรีโมทของ Apple ที วี อยู่แล้ว เวลาที่อยู่ที่คอนโดเนี่ยผมจะต่อ Apple ที วี เข้ากับทีวีใช่ไหมแล้วก็ให้ HomePod เนี้ยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตัว ลำโพงหรือว่าเป็นตัว Soundbar นั่นเองนะครับสำหรับการสั่งการพวก HomePod นะครับถึงการตั้งค่าต่างๆ รวมถึงการตั้งค่าพวก Smart Home ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้อุปกรณ์ Smart Home ที่รองรับตัว Apple Home ด้วยนะครับเราก็เข้ามาในที่แอปที่ชื่อว่า Home นี่เลยนะครับคือจะมีทั้งใน iPhone แล้วก็มีใน iPad เลยเราก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้ เช่นเราสามารถสร้างซีนได้อย่างที่ผมสั่งเป็น Movie Time เพื่อที่จะให้ม่านมันปิดให้ไฟมันดับเพื่อเราจะได้ดูหนังนะครับหรือว่าเวลาที่เรากลับมาบ้านเมื่อตอนกลางคืนใช่ไหมเราเปิดประตูบ้านปุ๊บเราบอก Siri ว่าเรากลับมาแล้วเขาจะเปลี่ยนซีนเป็นตามที่ผมตั้งไว้อย่างตัว ซีนที่เป็นกลับมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็สิ่งที่ทำก็คือเห็นไหมไฟในบ้านก็จะเปิดทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงตัว ม่านเนี่ยก็จะทำการปิดลงมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับหรือนอกจากนี้นะครับสิ่งที่แอป Home มันทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยคือเรื่องของการทำ Automation นะครับ อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมใช้เป็นประจำทุกวันก็คือผมจะตั้งให้ เวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บ ม่านในห้องนอนผมเนี่ยจะเปิดทันทีเลยนะครับ เพื่อให้เราตื่นรู้สึกตัวตื่นได้ง่ายขึ้นแล้วกันนะครับ เพราะถ้าเกิดปิดม่านไปในห้องมันมืดเนี่ยเราบางทีอาจจะเรียกว่าตื่นสายได้นะครับ ก็ใช้วิธีการนี้ช่วยได้เหมือนกัน หรือเราอาจจะ ตั้งค่าเพิ่มเติม สมมติว่าเรามีอุปกรณ์ที่วัดอุณหภูมิได้ อย่างเช่น ถ้าอุณหภูมิเกิน สามสิบแปด องศา เราสั่งให้ม่านปิด เราสั่งให้แอร์เปิด เราก็สามารถทำได้จากหน้า automation นี้เช่นกันนะครับ คือต้องแยกส่วนนะ automation คือเป็นการกระทำที่เราตั้งไว้ว่าพอถึงเงื่อนไขนี้ปุ๊บมันจะทำเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น scene เนี่ย มันคือเราสามารถตั้งได้หลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นว่าอย่างที่ได้บอกไปเราตั้งเป็น scene ดูหนังก็จะปิดม่านนะครับ ปิดไฟ ก็ทำให้ห้องมันเหมาะการรับชมภาพยนตร์มากที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถ add อุปกรณ์ต่างๆ แล้วเราก็สามารถใช้ HomePod นะครับ เป็นตัวสั่งการแทนได้เลย อีกอย่างที่ HomePod ทำได้คือตัวฟีเจอร์อย่างตัว Intercom นะครับ มันอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรากดไปแล้วเราก็ทำการพูดเข้าไปนะครับ เมื่อเราพูดคำสั่งลงไปเรากดดันปุ๊บ HomePod เนี่ยก็จะดังขึ้นมาทุกตัวเลยนะครับ ก็ทำการพูดเข้าไปนะครับ เมื่อเราพูดคำสั่งลงไปเรากด สรุปนะครับ จุดเด่นแล้วก็ข้อสังเกตของตัว HomePod เองนะครับ จุดเด่นของ HomePod เลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบลำโพงที่เสียงเบสหนักๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน โดยเฉพาะการฟังเพลงแนวที่เป็นแบบพวกป๊อปยุคใหม่ๆ หรือเป็นเพลงแนวที่มันมีเสียงสังเคราะห์เยอะๆเนี่ย แล้วก็เบสบึ้มๆเนี่ยนะครับ บอกเลยว่า HomePod เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆได้สุดๆเลย ยิ่งต่อ สอง ตัวเนี่ย เสียงดังกระหึ่มมากๆนะครับ หรือจะเป็นการดูหนังก็ตามพวกหนังแอคชั่นที่มีเสียงพวกเสียงระเบิดต่างๆ HomePod ทำได้ดี แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟล์ภาพยนตร์ที่มันรองรับพวก Dolby Atmos ต่างๆเนี่ย HomePod ถือว่าในราคานี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ความง่ายของ HomePod คือแค่เสียบปลั๊กแล้วก็จับมัน pair กัน สอง ตัว ไม่มีสายรกรุงรังเลยนะครับ ก็เหมาะกับคนที่ ไม่ได้ต้องการใช้พื้นที่ในการจัดวางลำโพงเยอะ แต่ว่าอยากได้เสียงที่ค่อนข้างมีคุณภาพ HomePod สอง ตัวถือว่าตอบโจทย์นะครับในราคาประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ข้อดีหนึ่งอย่าง HomePod คือเราต้องมองว่ามันไม่ใช่แค่ลำโพงนะครับ มันเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะแบบหนึ่งเราสามารถใช้เขาในการสั่งการ smart home ต่างๆ ได้ ซึ่งปัจจุบันเองนะครับ อุปกรณ์ที่รองรับตัว Apple Home เองเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงในอนาคตที่มีพวก Matter เข้ามาก็จะทำให้การสั่งการอุปกรณ์ smart home ต่างๆในบ้านเพื่อนๆด้วยตัว HomePod เนี่ยง่ายขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ข้อสังเกตของตัว HomePod เองนะครับ จากที่ผมลองใช้งานมาในห้องขนาดไม่ได้ใหญ่มากที่คอนโดนะครับ ผมค้นพบว่ามันเองเนี่ยด้วยความที่เสียงเบสเป็นจุดเด่นนะครับ แน่นอนว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียงเบสนะครับ อาจจะต้องไปเลือกหัวข้อในการลดเบสเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดโหมดปกติของเขาเองเนี่ย แล้วเรารับชมพวกคอนเทนต์อื่นๆนะครับที่ที่เราอาจจะไม่ต้องการเสียงเบส เช่น อย่างผมดูพี่จองคันแล่นนะครับ มันจะมีเสียงลมเข้ามาจากกล้องค่อนข้างเยอะเลย ก็จะรับรู้ถึงเสียงลมได้แบบชัดเจนมากๆนะครับ หรือบางคนที่อาจจะฟังเพลงแนวร็อกเนี่ย อาจจะไม่ได้ชอบตัว HomePod สักเท่าไหร่นัก เพราะว่าด้วยความที่เสียงเบสมันแน่นเกินไป แต่ก็วิธีการแก้ไขก็คือปรับ Equalizer ช่วยนะครับ หรือจะเป็นการลดตัวเบสลงก็ น่าจะทำให้ลำโพงตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานโดยรวมของเพื่อนได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของตัวราคานั่นเองนะครับ โดยราคาคู่หนึ่งเนี่ยประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ว่ากันตามตรงเนี่ยอยู่ในช่วงราคาที่ถ้าเกิดว่าไม่เอาฟีเจอร์ smart ของมันต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาลำโพงที่อาจจะให้เสียงที่ดีกว่านี้ หรือถ้าเกิดบางคนไม่ได้ติดเรื่องพื้นที่เองนะครับ สองหมื่นสามพัน บาท อาจจะหาพวกลำโพงที่มันเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง แท้ๆ ก็จะสามารถหามาใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว HomePod Gen สอง แล้วก็ HomePod mini นะครับ ดีใจนะที่มันวางจำหน่ายไทยสักทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองเล็งมานาน แต่ว่าเจอราคาหิ้วเข้าไปก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ต้องถ้าหมูซื้อ สอง ตัวนี้ก็ล่อไปเกือบเกือบ สามหมื่น กว่าบาท ประมาณตอนนี้ก็ประหยัดไปได้นิดนึงนะครับ ก็ได้ประกันไทยด้วยได้ปลั๊กที่เป็นหัวปลั๊กของประเทศไทยด้วยก็สบายใจได้นะครับสำหรับผมผมถือว่าพอใจนะกับ ตัวราคาเองก็ตามราคาอาจจะดูสูงไปหน่อย แต่แลกมากับการที่พื้นที่ในที่เราใช้งานในคอนโดเนี่ยมีพื้นที่จำกัดใช่ไหมครับ ผมไม่สามารถวางลำโพง ห้าจุดหนึ่ง รอบห้องได้แน่นอน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้สำหรับผมเวลาดูหนังเนี่ยผมพอใจกับคุณภาพเสียงของเขามากๆ รวมถึงการฟังเพลงด้วยนะครับ ก็รู้สึกได้ว่ามันให้มิติเสียงที่ครบครันมากขึ้นเมื่อเทียบกับตัว HomePod mini ที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้ที่ไปแอบหิ้วมานะครับ ส่วน HomePod mini เองเนี่ยนะครับก็เหมาะกับการที่เอาไปใช้เป็นห้องเล็กๆนะครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับการใช้เป็นตัวหลักได้นะครับ ส่วนคำแนะนำในการเลือกซื้อ HomePod สำหรับผมนะครับง่ายมากเลย ถ้าเกิดว่าตั้งใจจะซื้อแค่ HomePod mini นะครับ ไปที่ร้าน ฟังแค่ HomePod mini แล้วก็จ่ายเงินแล้วซื้อ HomePod mini นะครับ อย่าได้กระโดดมาฟัง HomePod คือจริงๆ HomePod mini เนี่ยเสียงมันโอเคมากๆแล้วกับค่าตัวของมันกับขนาดของมัน แต่พอฟัง HomePod ปุ๊บ HomePod ก็จะเสียงดีขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ ก็ต้องเข้าใจนะว่าขนาดตัวเครื่องเขามีขนาด sizing ที่แตกต่างกันนะครับ ใส่ดอกลำโพงได้แตกต่างกันด้วยนะครับ และแน่นอนถ้าเกิดว่าตั้งใจจะซื้อ HomePod แค่หนึ่งตัวนะครับ ก็ไปฟัง HomePod แค่หนึ่งตัวแค่นี้เนี่ยแล้วก็ถ้าพอใจก็จ่ายเงินซื้อนะครับ ถ้าตั้งใจซื้อหนึ่งตัวอย่าได้ไปหาฟังไอ้ที่มัน pair เป็นสเตอริโอนะครับ เพราะว่าไม่งั้นน่ะรับรองว่าบานปลายอย่างแน่นอน เพราะว่าการจับคู่ของเขาเป็นสเตอริโอเนี่ย ผมว่ามันให้เสียงที่แบบดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะงั้นจะว่ากันตามตรงนะ ถ้าเกิดว่างบประมาณมีแบบสัก สองหมื่นสามพัน บาทไม่เกินนี้นะ ซื้อ สอง ตัวจับคู่ไปกับทีวีหนึ่งเครื่อง แล้วก็ Apple ที วี สักหน่อยนึง ผมว่าเป็นชุด mini home theater ที่ผมว่า nearly perfect มากๆสำหรับห้องที่มี sizing จำกัดนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับตัวรีวิว HomePod นะครับ ใครสงสัยอะไรกับตัว HomePod ทั้ง HomePod Gen สอง HomePod mini แล้วก็ Smart Home ต่างๆนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ